ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี
ก็กลับมาในช่วงที่สองกับคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับก็มีอีกประเด็นข่าวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใหม่พัฒนานะครับก็ดูตาม ข่าวใน สองฉบับนี้ก็มีของเพชรภูมิกับของปัญญาชนนิวส์นะครับ เครือมาศตกม้าตายยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายเกินกฎหมายกำหนด ของ อะไรปัญญาชนนี่เขาบอกกกตจ่อเชือดเครือมาศแสดงบัญชีใช้จ่ายเกินโทษจำและปรับวรรคห้าปีเตรียมสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา นะครับก็ไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นกรณีที่ กรณีมีการเลือกตั้งนะครับผมผมต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่า กฎหมายนี้เขากำหนดนะครับเมื่อ ผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นนายกหรือสมาชิกก็แล้วแต่ นะครับท่านไปสมัครแล้วท่านลง รับการเลือกตั้งนะฮะลงสมัครเลือกตั้งเมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยกฎหมายเขากำหนดไว้ว่าจะต้อง แสดงบัญชีใช้จ่าย ในการเลือกตั้ง นะครับ และกฎหมายนี่เขาก็จะมีการกำหนดไว้ว่า ในการเลือกตั้งในแต่ละระดับเนี่ย เขากำหนดวงเงินใช้จ่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ ไม่เท่ากันนะฮะไม่เท่ากัน ก็จะมีเกณฑ์นะครับ มีเกณฑ์เกณฑ์มาจากอะไรบ้างก็คือเกณฑ์มาจากหนึ่ง จำนวนประชากร นะครับแล้วก็พื้นที่ในการเลือกตั้งนะครับบางที่นี่อยู่ ห่างไกลนี่มันหาหาเสียงลำบากเหมือนกันนะฮะค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไป ไปกำหนดวงเงินนะครับอย่างของอบตนี่เขากำหนดเลยนะครับ ตั้งแต่กี่หมู่ ลงไปนี่ ได้ไม่เกินเท่าไหร่ จากสมมติว่าสิบสามหมู่ขึ้นไปอาจจะเป็นหนึ่งแสนนะฮะแปดหมู่ลงมาหรือทำนองนี้นะครับผมผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่าไม่เกินแปดหมื่นนี้ปรากฏว่ามันมีข่าวขึ้นมานี่เพราะว่าพอเลือกตั้งเสร็จนี่ขององค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใหม่พัฒนานี่ก็ปรากฏว่ามีการยื่นแสดงบัญชีใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับ ก็ปรากฏว่า ของคุณอะไรนะ คุณเครือมาศหมอนทองนี่ ไปแสดงบัญชีใช้จ่ายนี่มันเกินกว่าวงเงินที่กฎหมายเขากำหนดนะครับ คือเขาให้ไม่เกิน แปดหมื่น บาทคุณเครือมาศนี่ไปยื่นแสดงไว้ แปดหมื่น แปดหมื่น เท่าไหร่ล่ะ สี่พันหกร้อยสามสิบ บาทซึ่งมันเกินนะฮะอันนี้มันเกิน นะครับ พอมันเกินนี่มันก็เป็นปัญหาแล้วก็เพราะว่ามัน มันมีกฎหมายฮะมันมีกฎหมายอยู่ในมาตรา ห้าสิบสี่วรรคสองของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตราห้าสิบสี่วรรคสองเขาบอกอย่างนี้ครับ ห้ามมิให้ผู้สมัครใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินจำนวนเงินค่าใช้จ่ายที่กำหนด แล้วเขาก็ยังมีบทลงโทษในมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบหกนี่เขาบัญญัติไว้ว่าผู้สมัครใดฝ่าฝืนมาตราห้าสิบสี่วรรคสอง ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น นะ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท หรือปรับเป็นจำนวนเงินสามเท่าของจำนวนเงินที่เกินจำนวนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนด แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่ากัน หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดห้าปีฮะโอ้โหมาตรานี้แรงนะครับเป็นบทลงโทษนะครับว่าถ้า ผู้สมัครเนี่ยครับไปฝ่าฝืนมาตราห้าสิบสี่วรรคสองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีมาตราห้าสิบสี่นี่ก็จะมีนะฮะมีมีในเรื่องของเกี่ยวกับ การไม่ไปยื่นบัญชีใช้จ่ายอันนี้ก็มีโทษฮะ หรือถ้ายื่นบัญชีใช้จ่ายแล้วเป็นเท็จก็มีโทษนะครับ ก็มีโทษนะฮะอันนี้ปรากฏว่าไปเข้าในมาตราห้าสิบสี่วรรคสองก็คือยื่นใช้จ่ายเกินนะมันมีเกินเวลาเกินเวลานี่ก็คือถึงเวลาแล้วคุณไม่ไปรายงานอันนี้ผิด กับมีไปยื่นแล้วคุณ ยื่นเป็นเท็จนะฮะอันนี้ก็ผิด แล้วไปยื่นเนี่ยปรากฏว่ายื่นเกินกว่าที่เขากำหนดเขาก็ตอนแรกใหม่พัฒนานี่ก็กำหนดไว้ แปดหมื่น สำหรับผู้บริหารนะฮะหรือนายกเนี่ย แปดหมื่น ต้องไม่เกิน ปรากฏว่าคุณคุณเรือมานี่แกไปยื่น แปดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ บาท เกินมา สี่พันหกร้อยสามสิบ บาทครับ อันนี้ก็ไปเข้า มาตราห้าสิบสี่วรรคสองของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมีบทลงโทษตามมาตราสิบหกแต่ในขณะนี้นี่ต้องเรียนนะครับว่าคุณเครือมาศนี่ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกอยู่ กระบวนการขั้นตอนต่อไปของกฎหมายก็คือ ก็ต้องมีการสอบสวนนะฮะมีการสอบสวน สอบสวนเสร็จแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา สอบสวนมาแล้วแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จก็ต้องรายงานไปที่กกต.นะครับซึ่ง กระบวนการตอนนี้ก็ก็เริ่มแล้วฮะมีการตั้งกรรมการเขาเรียกว่าตั้ง ชุดสอบสวนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดอันนี้ก็ ผมว่านี่เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับท่านผู้ฟังเป็นอุทาหรณ์ของนักการเมือง ทุกระดับนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งสสเลือกตั้งสวท่านก็ต้องยื่นครับ บัญชีใช้จ่ายในการเลือกตั้งทุกท่านต้องยื่นนะ ท่านจะสมัครสมาชิกสภาอบตหรือสมาชิกสภาเทศบาลก็แล้วแต่ หรือท่านจะสมัครเป็นนายกเทศมนตรี นะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองตำบลหรือนครอันนี้ของกลุ่มเทศบาลหรือท่านจะเป็นสมัครเป็นสทก็แล้วแต่นะครับ พอเลือกตั้งเสร็จกฎหมายเขากำหนดว่าภายในกี่วันนับแต่วันเลือกตั้งท่านจะต้องแสดงบัญชีใช้จ่าย หลายคนเนี่ย เราคุยกันในรายการอยู่บ่อยๆ พอเลือกตั้งเสร็จท่านไม่ได้รับเลือกตั้งท่านก็ทิ้งท่านก็ไม่สนใจแล้วบอกก็ หาเสียงไปแล้วลงแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ก็เลยไม่สนใจเลย มันเป็นหน้าที่นะครับของผู้สมัครว่าเลือกตั้งเสร็จแล้ว ท่านต้องยื่นแสดงบัญชีใช้จ่ายในการเลือกตั้งฮะ เพราะถ้าท่านไม่ยื่น กรณีไม่ยื่นก็มีบทลงโทษครับ กรณียื่นเท็จก็มีบทลงโทษครับกรณียื่นเกินก็มีบทลงโทษครับ และปัญหานี้นี่ มีฮะมีทุกปัญหาเลยนะครับ ที่เราเจอที่เพชรบุรีไม่ยื่นมีฮะแล้วก็ถูกดำเนินคดีแล้วด้วย นี่ยื่นแล้วเกิน ก็มีครับตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการต้องไปสอบสวนต้องไปแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็ส่งไปที่กกต.นะครับ อันนี้ปัญหา ในส่วนของแจ้งเท็จยังไม่เจอฮะ แต่ผมว่าไม่แน่หรอกครับอาจจะเจอฮะกรณีแจ้งเท็จนะครับเพราะว่า เวลาท่านแสดงบัญชีค่าใช้จ่ายเนี่ยกกต.เขาจะต้องส่งไปปิดประกาศฮะ ก็ปิดประกาศที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแล้วก็จะไปปิดประกาศที่อำเภอนั้นๆแล้วก็จะไปปิดประกาศที่ อบต.หรือเทศบาลนั้นๆนะครับถ้ามีผู้เขาไปดูประกาศแล้วก็เห็นว่า เอ๊ะ คุณแสดงเป็นเท็จนี่ แล้วเขาร้องเรียนมาเพราะว่ากกต.ไม่รู้หรอกเท็จหรือไม่เท็จนะครับแต่ต้องมีผู้ร้องมานะครับว่าแสดงเป็นเท็จนะฮะ อันนี้ก็ ก็มีความผิดฮะ โทษอาญาครับโทษอาญาเลยทีเดียว ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย พอได้ใบพอสมัครได้เบอร์มานี่มีรถมาเลยสิบคันวิ่งหาเสียงกันเลย นะครับมีคนเข้าไปถ่ายรูปว่าคุณวิ่งอยู่สิบคัน แต่เวลาคุณแสดงบัญชีใช้จ่ายในการเลือกตั้งคุณไปแสดงว่าคุณวิ่งรถอยู่ห้าคันคิดเป็นค่าใช้จ่ายเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็ไปประกอบอื่นๆแต่เขาถ่ายรูปว่ามีสิบคันแล้วไปวิ่งหาเสียงมีชื่อมีเบอร์ด้วยนะครับ แล้วเขาร้องเรียนว่านี่คือแสดงบัญชีใช้จ่ายในการเลือกตั้งเป็นเท็จนะ อันนี้มันขาหนังคาเขาเลยนะครับภาพถ่ายมันบอกอยู่คุณวิ่งสิบคันแล้วคุณไปแจ้งเขาห้าคัน นะครับอันนี้ก็ผมยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะประกอบกับข่าวที่มันเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมานี่เป็นรายแรกของประเทศเลยด้วยซ้ำเลยนะครับ โอ้ ต้องระมัดระวังนะครับเราย้ำกันบ่อยนะครับเราย้ำกันบ่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทีนี้ไปดูในเรื่องอื่นๆนะครับที่เพชรบุรีก็ โอ้เขามีช่วงเอางานพระนครคีรีท่านผู้ว่าการจังหวัดนะฮะท่านวินัยบัวประดิษฐ์ท่านก็แถลงข่าวไปแล้วว่าเพชรบุรีเราจะจัด งานพระนครคีรีนะครับอันนี้ก็มีสืบเนื่องเข้ามา อันนี้เขามี นี่ครับ ท่านแถลงข่าวเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมอันนี้แถลงที่เพชรบุรีนะครับก่อนหน้านี้ท่านไปแถลงที่ททท ที่กรุงเทพมาก่อนแต่ที่เพชรบุรีท่านแถลงเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่จวนผู้ว่าการจังหวัด ท่านวินัยบัวประดิษฐ์ครับผู้ว่าการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยคุณราตรีบัวประดิษฐ์ซึ่งท่านเป็นนายกเหล่ากาชาดนะฮะเป็นนายกเหล่ากาชาด ก็เปิดจวนผู้ว่าฮะจวนผู้ว่านี่ท่านจำง่ายๆเลยครับบ้านเลขที่หนึ่งตำบลคลองกระแชง อำเภอเมืองนะครับอันนี้บ้านเลขที่หนึ่งเลยนะครับ ก็แถลงข่าวฮะ ขออภัยฮะก็แถลงข่าวร่วมกับคุณอำนาจกลมมาซึ่งคุณอำนาจกลมมานี่เป็นวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นการแถลงข่าวการจัดงานพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่ยี่สิบหกประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับซึ่งงานดังกล่าวนี่จัดต่อเนื่องกันมานะครับทุกปี กิจกรรมการจัดงานพระนครคีรีนี่จัดขึ้นเพื่ออะไรก็เพื่อเทิดพระเกียรติบูรพมหากษัตริย์ตราธิราช เพชรบุรีนี่ก็จะมีพระมหากษัตริย์ในอดีตนะครับสี่ รัชกาลด้วยกันก็คือรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกรวมไปถึงสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลปัจจุบันนะครับก็เป็นการเทิดพระเกียรตินะครับในการจัดงานเนี่ยครับแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูธำรงไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยนะครับ วินัยบัวประดิษฐ์บอกว่าการตกแต่งบนพระนครคีรีในปีนี้เนี่ย จะจัดให้เป็นบรรยากาศในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยเฉพาะการตกแต่งไฟก็จะเน้นสีไฟเป็นแบบโบราณ เมื่อนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนพระนครคีรีไม่ว่าคุณจะขึ้นโดยทางเดินเท้าด้านหน้า หรือจะขึ้นด้วยรถกระเช้าไฟฟ้านะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเห็นบรรยากาศของ บนพระนครคีรีนะครับเหมือนได้เข้าไปในสมัยรัชกาลที่สี่ เพราะนั้นชื่อในการ เรียกชื่อเรียกนะฮะเป็นชื่อที่จะใช้ในปีนี้นะครับก็คือ สุขแสง ขออภัย สุขแสงดาวคืนนครหวนย้อนพระนครคีรี หนึ่งร้อยห้าสิบสามปีธานีมหาสวรรค์ สุขแสงดาวคืนดาวคืนคอนแหมผมอ่านผิดต้องขออภัยสุขแสงดาวคืนคอนหวนย้อนพระนครคีรีหนึ่งร้อยห้าสิบสามปีธานีมหาสวรรค์ นี่เป็นชื่อ เรียกกิจกรรมที่จัดในปีนี้นะครับก็จะเป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นทั้งหมดนะครับก็จะนำขึ้นไปจัดอยู่บน พระนครคีรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งขบวนแห่ซึ่งจะมีทุกปีนะครับก็จะมีการจัดขบวนแห่ถวายเครื่องนะฮะเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ นะฮะอันนี้จะเป็นขบวนเสลี่ยง เป็นขบวนเสลี่ยงนะครับท่านท่านผู้ฟังก็คงจะนึกภาพนะฮะเสลี่ยงเป็นอย่างไรปีนี้จะมีขบวนเสลี่ยงด้วย ก็จะเริ่มต้นด้วย เอ่อของอะไรล่ะนี่ฮะเขาจะเริ่มจากจุดของอาคารราชวัลลภไปจนถึงพระที่นั่งเวชยันต์ปราสาท นะครับนี่จะเป็นขบวนแห่ที่ย้อนยุคนะฮะ จัดสองรอบต่อวัน นะฮะสองรอบต่อวัน ซึ่งอันนั้นคือด้านบนพระนครคีรีส่วนด้านล่างก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะจะมีการประกวดสาวหวานเมืองเพชร แล้วก็มีหนุ่มลุ่มน้ำเพชรอืม นะฮะประกวดสาวหวานเมืองเพชรแล้วก็หนุ่มลุ่มน้ำเพชรนะครับแล้วก็ยังมี งานของกาชาดด้วยนะฮะ มัจฉากาชาดนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นการจัด กิจกรรมมัจฉากาชาดเพื่อที่จะหาเงินเข้า กาชาดเพชรบุรีนะครับกาชาดเพชรบุรีเพราะว่าอันนี้กาชาดก็จะออกไปดูแลพี่น้องประชาชนในทุกอำเภอทั้งแปดอำเภอ ก็เป็นกิจกรรมที่ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วเดี๋ยวก็รายละเอียดเราก็จะนำมาทยอย เสนอให้กับท่านผู้ฟังได้ ได้ทราบกิจกรรมกัน นี่ดูของ ปัญญาชนก็มีอะไรสารคดีแม่น้ำเพชรบุรีโอ้มีมาหลายตอนแล้วนะโฟกัสเมืองเพชรนี่นะของปัญญาชนนี่ เห็นภาพเข้าไปล่อง ล่องแพนี่โอ้น่าสนุกนะฮะ เพชรบุรีนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวทุก ทุกอรรถรสเลยนะทุกอรรถรสเลย เรามีป่าเขาลำเนาไพรเรามีน้ำตก เรามีทะเลนะฮะถ้าเป็นทะเลโคลนก็มีจะเป็นทะเล หาดทรายนี่นะก็มี เรามีหลายบรรยากาศพุน้ำร้อนเราก็มีนะครับเพชรบุรีน่าเที่ยวนะครับอาหารการกินสมบูรณ์เลยทีเดียว เอาละนี่ก็สามฉบับวันนี้ก็เลยหยิบมา บอกเล่าให้ทุกฝั่งได้ทราบกัน เวลาก็คงจะหมดลง โอ้วันนี้แหมต้องขอต้อนรับนะฮะวันนี้มีแขกมาเยือนเมืองเพชรนะครับ ของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดการ สมุทรสงครามนะฮะแม่กลองแม่กลองกกตแม่กลองเขายกทีมมาเยือนกกตเพชรบุรีวันนี้กำลังจัดกิจกรรม กีฬากันอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยฮะมีการแข่งขันฟุตบอลเปตองแชร์บอลนะครับเซปักตะกร้อ นี่มีทีมของสื่อมวลชนก็จะไปร่วมไม่รู้ไปก็ได้ครบทีมหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็กำลังแข่งขันกันแล้วก็คืนนี้ก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์กัน ก็เชื่อมสัมพันธไมตรีครับของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสองจังหวัดฮะเพชรบุรีกับสมุทรสงคราม งานเลี้ยงก็คงจะเป็นที่วัดดอนไก่เตี้ยนะครับ เวลาหมดลงเพียงเท่านี้ครับทุกท่านครับก็คงจะกลับมาติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรได้เป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ ไปจนถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณสำหรับวันนี้ผมสุรพลนาคนครสวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี